สวัสดีครับเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวต่ออีกเล็กๆน้อยๆกับคลิปออกกำลังกายวันนี้ครับเพื่อนมา ใช้ตัวนี้ในการสร้าง กล้ามซิกแพคครับเพื่อน ไปครับไป เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งครับวิ่งแป๊บหนึ่งครับ ดีต่อสุขภาพครับเพื่อนๆท่านชายครับ ต้องขมิบก้นนิดนึงครับเวลาขึ้นขมิบก้น เวลาขึ้นขมิบก้นครับ ทำได้กันนะครับทำวันละเล็กละน้อยแบบนี้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ยัง ไม่ติดตามก็เข้าไปติดตาม มาแชร์ประสบการณ์ มาแบ่งปัน ได้ความรู้ก็มาแบ่งปันลงในคลิปครับเพื่อนๆรวมทั้ง ข้อมูลโภชนาการ อาหาร ประกอบด้วยการทาน เพื่อเสริมสร้างสุขภาพครับเพื่อนๆก็ มีดีๆมีที่ไหน มีในหนังสือ เล่มไหนก็จะมาอ่านมาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง ในคลิปของผมนะครับ ถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆฝากกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับกด ซับสไครบ์ ไว้นะครับเพื่อนๆครับ เริ่มต้นสร้างกันใหม่เริ่มต้นสร้างกันนะครับ สร้างกันต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆก้าวก้าวแรกครับ หนทางหมื่นลี้ก็ต้องเริ่มต้นที่ ก้าวก้าวแรกนะครับขอบคุณครับ